สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ วันนี้หมอควีนมาทำคลิปนะคะ ของดวงชะตา ชาวปีชวด ประจำปีเถาะนะคะ ปี 2566 เรามาดูกันว่า ชาวปีชวดนะคะธาตุน้ำจะเจอเรื่องราวเหตุการณ์ใดปาฏิหาริย์ใดนะคะ แล้วก็จะเจอสถานการณ์ที่ต้องแก้ไขอะไรบ้างนะคะ ใช้ไพ่ยิปซี3กองนะคะ ในการทำนายในครั้งนี้ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เรามาดูกันว่านะคะ ช่วงครึ่งปีแรกเป็นเช่นไร Ten of Coin Ten of Coin คือการเงินที่ท่านเฝ้ารอนะคะ ชาวปีชวดช่วงครึ่งปีแรกอาจจะมีเรื่องราวข่าวดีหรือนะคะ ได้รับการเฉลิมฉลอง ถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภนะคะ ได้เงินทองใช้นะคะ ค่อนข้างจะเรียกว่า จะมีความสุขกายสบายใจเกิดขึ้นในช่วงนะคะ เริ่มตั้งแต่ กลางเดือนกุมภาจนถึงมีนา บางท่านนะคะจะมีโชคลาภก้อนโตเลยทีเดียว บางท่านก็จะมีเรื่องราวข่าวดีเกี่ยวกับงานใหม่ อะไรดีๆจะเกิดขึ้นในทิศทางใหม่หลังจากที่นะคะ เหนื่อยกันมาเนิ่นนานพอสมควรเลยทีเดียว Ten of Coins คือการเงินจะดีขึ้นจะขยับดีขึ้น จะได้ยิ้มได้หัวเราะมีความสุขกายสบายใจ เรารับพลังงานบวกๆเข้าไปนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ สิ่งไหนที่เป็นพลังงานดีๆ สิ่งที่ดีๆ ก็รับเอาพลังงานดีๆไปค่ะ นะคะ ดังนั้นนะคะไพ่10เหรียญเป็นไพ่ของการเงินที่ดีขึ้น นะคะ เป็นไพ่ของเด็กที่หัวเราะมีความสุขนะคะ ผู้ใหญ่อมยิ้ม เป็นไพ่พลังงานที่ดีมากค่ะ การเงินจะดีขึ้นนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ เป็นไพ่ The World The World คือสำหรับ ชาวปีชวดที่โสดหรือเป็นม่ายนะคะ ก็จะได้พบคนถูกอกถูกใจนะคะ จะมีการเดินทางใกล้ๆในประเทศหรือต่างประเทศหรือนะคะ การยกย้ายเปลี่ยนแปลงของชาวปีชวดซึ่งเป็นปีที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นปีที่ขออภัยค่ะ เป็นปีที่มีการขวนขวายนะคะ เรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ บางท่านถึงขั้นให้ปฏิญาณกับตัวเอง หรือให้สัจจะให้สัญญากับใครบางคนว่าจะทำให้ได้จะพิสูจน์ให้เห็น หรือ จะต้องก้าวกระโดดให้ได้ จะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น นะคะ บางท่านขอพรบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ ก็จะมีเรื่องราวข่าวดีรวมถึงคนโสด คนเป็นม่ายก็จะเจอคนถูกอกถูกใจ ความรักจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ชาวปีชวดธาตุน้ำปีนี้นะคะ ประจำปีกระต่ายเนาะ แล้วก็นะคะ คนที่คบกันมานานพอสมควรหรือมาสักระยะหนึ่งนะคะ อาจจะมีการเซอร์ไพรส์กันนะคะ การขอแต่งงานนะคะ หรือว่าการตกลงที่จะคบหากันจริงจังก็ได้เช่นกันนะคะ จะมีเพศตรงข้ามมาให้การช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ หรือจะเป็นคนนำทางนำแสงสว่างให้กับท่าน คอยชี้แนะแนวทาง คอยแนะนำคอยให้การ ส่งเสริมนะคะ สนับสนุนท่าน ขออภัยนะคะ หมอควีนอาจจะพูดแบบมีผิดในบางช่วงนะคะ โอเค เรามาดูไพ่ใบต่อไป Four of Wands สิบไม้เท้านี้ มีการลั่นระฆังวิวาห์ การเฉลิมฉลองงานมงคลต่างๆ งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ การ เรียกว่าทำพิธี การเฉลิมฉลองงานมงคลนะคะ มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นบางท่านถึงขั้นเขาเรียกว่าปีนี้ถึงเวลาที่จะได้ ลั่นระฆังวิวาห์กันเลยทีเดียวนะคะ หรืออาจจะมีการเซอร์ไพรส์จากคนรักของคุณทำให้คุณเบิกบานชื่นหัวใจเลยนะคะ เกี่ยวกับความรักปีชวดปีนี้ค่อนข้างจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ บางท่านที่เลิกรากันไปหรือห่างหายกันไป คนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าอาจหวนคืนกลับมาขอคืนดีกันขอ เริ่มต้นใหม่นะคะด้วยกันไพ่ใบต่อไป Page of Coin เป็นไพ่หนึ่งเหรียญท่านกำลังรอคอยข่าวดีอะไรบางอย่าง หรือรอคอย ข่าวคราวบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ท่านจะได้รับคำตอบที่ค่อนข้างจะพอใจ บางท่านอาจจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวในการเลือก ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเช่นไร ท่านอาจจะต้องเลือก ในทิศทางที่ใช่และดีที่สุดของท่าน หรือว่า จะต้องเลือกแค่ทางเดียวเท่านั้นนะคะ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศใต้สำหรับชาวปีชวดปีนี้นะคะ เป็นทิศมงคลเนาะ แล้วก็สีขาวสีแดงนะคะ สีขาวสีแดงสีทอง สีเขียว นะคะ สีแสด เป็นสีมงคลของท่านปีนี้ค่ะ ชาวปีชวดค่ะ ให้นะคะ วิธีเสริมดวงเกี่ยวกับการเงินให้พกนะคะเหรียญเป็นเหรียญบาทนะคะจำนวน8เหรียญเนาะพกไว้นะคะใน นำถุงเป็นถุง ถุงผ้านะคะเป็นสีทองหรือสีแดงก็ได้ แล้วก็นำเหรียญบาท8เหรียญนี้ใส่ไว้นะคะ แล้วก็ให้ท่านพกติดตัวเนาะ ก็จะดึงดูดการเงินเข้ามานะคะ จะเป็นเคล็ดลับเสริมดวงอีกทางหนึ่งที่หมอควีน ให้คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะสำหรับเสริมดวงการเงินนะคะ แล้วก็นะคะ หน้าบ้านของชาวปีชวดนะคะ ปีนี้เนื่องจากท่านเป็นธาตุน้ำเนาะปีนี้น้ำจะนำพลังงานที่ดีๆมาให้ท่านค่ะ ชาวปีชวดคือนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ มีน้ำเป็นฮวงจุ้ย เป็นฮวงจุ้ยหน้าบ้าน อย่างเช่นน้ำตกน้ำพุนะคะ หรือ ขายน้ำนะคะ ในปีนี้ธุรกิจการงานเกี่ยวกับน้ำก็ดีเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งค่ะ สำหรับชาวปีชวดนะคะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ เป็นไพ่ The Moon ค่ะ The Moon เป็นไพ่ของความทุกข์ความเครียดความกังวลจากปีที่ผ่านมาค่ะนะคะ ไพ่ความทุกข์ความกังวลใจจากปีที่ผ่านมา หรือท่านมีเรื่องราวที่หนักอกหนักใจ นะคะ ที่ยังแก้ไม่ได้หรือว่ามีความทุกข์ใจ ความกังวล ความเศร้า ระวังโรคซึมเศร้า ความเครียดนะคะ หรือการนอนอาการของการนอนไม่หลับนะคะ วิบากกรรมจากเรื่องราวของความรักความทุกข์ใจ หรือครอบครัวที่ทำให้ท่านเนี่ย เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ระวังสุขภาพนะคะ ใน เรียกว่าทางเดินอาหาร ระบบทางเดินอาหารกระเพาะนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ การผ่าตัดไส้ติ่งหรือว่านะคะ ข้อเข่าเสื่อมขานะคะ เป็นต้นนะ อันนี้เป็น สิ่งที่ท่านเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงปีนี้เนาะ ปีกระต่ายนี้เป็นปีที่พลังงานค่อนข้างจะ drop down ลง หรือว่าท่านจะต้องนำอะไรมาเสริมเพิ่มเติมนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อค่ะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่10ดาบค่ะ 10ดาบนี้เป็นอุปสรรค อุปสรรคก็คือหนทางทิศทางที่ท่านจะเดินเนี่ย มันจะมีอุปสรรคเข้ามา มันไม่ได้ราบรื่น หรือโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะ ชาวปีชวดเป็นปีที่ต้องลุยต้องสู้ต้องอดทน นะคะ ก็ปีนี้ระวังในด้านสุขภาพเป็นหลักเลยนะคะ ระวังการเดินทางเป็นพิเศษ แต่นะคะ การใช้ชีวิตด้วยการใช้สตินะคะ การมีสตินะคะ แล้วก็การตัดสินใจ อย่าง เด็ดขาดหรือว่าการ คิดนะคะ วิเคราะห์ไตร่ตรองเป็นอย่างดีถ้วนถี่ซ้ำๆหลายครั้งก็จะนำพาท่านให้เกิดการผิดพลาดได้น้อยที่สุด ระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารการค้ำประกันการสัญญาอะไรบางอย่างจะเกิดการผิดพลาด จะมีคนนะคะ สร้างความวุ่นวายปัญหาให้กับท่าน การงานสถานที่ทำงานอาจจะมีความหนักใจอึดอัดใจสำหรับท่าน หรือท่านอยากจะใช้ชีวิตในการที่จะ ชาวปีชวดเป็นปีที่รักอิสระดังนั้นเนี่ยการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เป็นจำนวนมากหรือทำงานร่วมกับผู้อื่นค่อนข้างจะเหนื่อยใจนะคะ หรือว่ามีความลำบากใจอึดอัดใจเป็นพิเศษเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ชาวปีชวดเหมาะที่จะ เป็นนายของตัวเองหรือว่าทำงานในสถานที่ที่ เหนื่อยกายแต่สบายใจก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ถ้าลำบากใจเนี่ย ก็จะอยู่ยากนะ ต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนเรื่อยๆ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนผู้คน เปลี่ยนเพื่อนกัลยาณมิตรจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ย Eight of Swords คือ ต้องเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นเลยชาวปีชวดปีนี้นะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ปาฏิหาริย์สิ่งที่ดีๆ เกิดจากบุญกุศลบุญเก่า Nine of Wands ไปที่ไหนก็มีแต่คนอิจฉาริษยา หรือว่าสร้างเรื่องราวปัญหาทำงานร่วมกับ ผู้อื่น ตัวท่านเข้ากับผู้อื่นได้ แต่ คนที่ทำงานร่วมกับท่านค่อนข้างจะเขาเรียกว่า มีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับท่าน หรือว่า เข้ามาเบียดเบียนหรือสร้างความวุ่นวายให้กับท่านได้นะคะ ช่วงปีนี้จะร้อนหน่อยเนาะ Eight of Coin แต่ว่ายังมีความโชคดีในเรื่องราวของการเงินค่ะ ปีชวดปีนี้บอกได้เลยว่าหยิบจับอะไรค่อนข้างจะเป็นเงินเป็นทอง มีความตั้งใจนะคะทำงาน 3 เดือน 6 เดือนก็จะค่อนข้างจะมีสัญญาณข่าวดีเกิดขึ้น ปีนี้ถวายน้ำถวายหลอดไฟค่ะนะคะ ถวายแสงสว่างทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง จะดีมากๆค่ะสำหรับชาวปีชวดปีนี้นะคะ โอเค เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกันนะคะ หมอควีนก็จะ ทำนายแบบภาพรวมให้นะคะ เพราะว่า ชาวปีชวดปีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังหรือการเสริมดวงอะไรต่างๆ จะออกมาตามหน้าไพ่ให้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะไพ่ The Death ค่ะ The Death ปีนี้ความหมายคือทิ้งเรื่องราวเก่าๆ ไปค่ะ ความหมายคือพยายามอย่าจมอยู่ในอดีตนะคะ ให้ก้าวข้ามมันให้ได้ ความทุกข์ทั้งมวลนะคะ ความกลัวทำให้ท่านเนี่ย ก้าวไปข้างหน้าอย่างยากและลำบาก ความพะวง ห่วงหน้าพะวงหลัง การตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาด หรือการกลัวกับทุกสิ่งก็ทำให้การกลัวกับเรื่องราวของอดีตก็ทำให้ท่านเนี่ยก้าวข้ามไป ข้างหน้ายากนะคะ หรือว่า หนี้สิน ความเจ็บป่วย ความทุกข์ความกังวล มันรวมๆกันเป็นไพ่ The Death ที่ต้องระวังค่ะนะคะ ต้องระวังในเรื่องของความคิด ของท่านเป็นพิเศษในปีนี้เลยนะคะ จะมี อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ท่านอาจจะเป็นกังวลหรือทุกข์ใจ หรือเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกท่านทุกคน เป็นไพ่แค่ ไพ่แนะนำไพ่เตือนออกมานะคะ ขอให้ชาวปีชวดเนี่ยระมัดระวังแค่ในด้านสุขภาพปีนี้แค่นั้นเองนะคะ Justice คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ดังนั้นเนี่ย คุณตัวท่านเองก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบหรือเอาเปรียบใครเช่นกัน ก็คือทำงานตรงไปตรงมาจะมีความก็เรียกว่าความเสมอต้นเสมอปลายของท่านนะคะ จะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุนและนะคะ หลังจากครึ่งปีไปแล้วเนี่ยก็ ชีวิตก็จะดีขยับดีขึ้นเป็นอย่างมาก แต่จะเริ่มดีตั้งแต่นะเดือนกุมภาช่วงกลางถึงปลายเดือนขึ้นไปค่ะ จะเริ่มดีขึ้น จะดีมากดีน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละท่านเนาะบุญกุศล การลงมือทำความคิดนะคะสติปัญญาของท่านนำพาท่านให้เปลี่ยนแปลงโชคชะตาตัวท่านเองได้ค่ะนะคะลิขิตฟ้าหรือจะมาสู้มานะตน ก็ขออำนวยพรชัยให้ชาวปีชวดธาตุน้ำทุกท่านประสบพบเจอสิ่งที่ดีๆ ปาฏิหาริย์เงินทองไหลมาเทมา อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ปราศจาก ความไม่ดีทั้งปวงนะคะ ขอให้ปีกระต่ายปีนี้เฮงๆรวยๆทุกท่าน ทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ